หลังเรากินข้าวเสร็จนะทุกคนใครรีบใครเร่งนะกินคู่กันแบบนี้เม็ดหยุดแล้วก็มัทฉะเม็ดหยุดอะมันช่วยหยุดใช่ไหมระหว่างวันเราจะไม่ค่อยอยากใช่ไหมคะส่วนมัทฉะทำให้ระบบเตาของเรามันทำงานได้ดีขึ้น ระบบหมุนเวียนทำงานดีขึ้นลดการสะสมของไขด้วยอันเนี้ยง่วงๆเพลียๆบ่ายเนาะกินไปเลยอย่างนี้ อันนี้มันสูตรสุขภาพไม่นมไม่น้ำตาลนะเราอยากกินหวานๆสดชื่นสดชื่นใช่ไหมกินมัทฉะของKIOได้เลยเจ้าซาเป็นซูคราโรสไปนะคะมันจะหวานนิดๆอร่อยมากๆมันเป็นมัทฉะเพียวด้วยนะทุกคนคุณประโยชน์จากมัทฉะเยอะมาก EGCG ทาเคชินมันช่วยทำให้ระบบหมุนเวียนระบบเตาดึงของไข่ออกมาแล้วก็ลดการสะสมของไข่ด้วย เนี่ยจ๋าอยู่มาลดีฟทุกคนดูทะเลสวยมากแม่เห็นไหม สวยไหม ยาอันนี้คือแบบพาลูกไปดำน้ำมานะทุกคน บอกเลยว่าสามีชีวิตอยู่ได้จนถึงตอนนี้เพราะมัทฉะนะคะ กลางวันก็ลูกบ่ายก็ลูกกลางคืนก็ลูกก่อนนอนก็ลูก เนี่ยกินน้ำเย็นๆแบบนี้ เนี่ยใครไม่อยากกินน้ำตาลพกไปต่างประเทศแบบนี้เลยหวานอร่อยสดชื่นโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดไม่มีน้ำตาลด้วยนะทุกคนแล้วก็หวานอร่อย
พี่สิงห์พี่สิงห์